จ้าอ้าวมาถึงแล้ว กินแล้ว
อีกห้องนึงไปแล้วไอ้นั่นจะขอกลับก่อนนะเพราะว่า กับพี่ๆกลับก่อนเพราะว่า
จะกลับแล้วจะกลับจะกลับแล้วเหรอ
ต้องไกลฮะเพราะต้องไปเขามีงานที่จะทำค่ะ
เหนื่อยเลยครับ เหนื่อยเหนื่อยเลย
ก็ วันนี้ก็คงทั้งวันนะ
เมฆไปไหนแล้ว
นั่น ขอบคุณทุกๆท่าน อาจจะพักที่ โคราช ขอบคุณนะ ยายเช็คสวัสดีนะจ๊ะ
จ้าจะกลับแล้วอ่ะ
ขอบคุณ พี่ก็เคยเข้าไปในช่องหนูเนาะ
ป้าท้ายบ้านเหมือนกัน
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ป้าท้ายบ้าน
เออป้าท้ายบ้านนะคะนี่นี่สวยสวยสวย
เดินทางปลอดภัยนะคะเดินทางปลอดภัย
อืม
เคลียร์ผ้าขายร้าน น้องจูให้หน่อยนะ
นั่งก่อน
มันล้าเลยไม่ไปไหน
อืมพี่พี่ไว้อยู่ข้างหลัง
มันเอาลงไปแล้วก็เขาก็ไปแช่บ้าน มากินนี่เมื่อแล้วก็เอาพวกเนื้อ เมื่อไหร่
คุณสิริการนะคะคุณเฉลิมนะคะ ขอบคุณนะคะเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อนนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะไม่ได้อ่านคอมเมนต์ขอบคุณนะคะ คุณกาญจนาคุณพจนาขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะ อ่านคอมเมนต์ก่อนนะคะคุณบุญผาคุ้ม ก็ได้ตลอดจ้าย่าหนิง ขึ้นไลฟ์ขอบคุณมากค่ะคุณบุญคุ้มค่ะ ขอบคุณค่ะคุณอ คุณออโต้ขอบคุณนะคะ คุณค่ะ
มันได้ไกล
คุณ อัชรานะคะขอบคุณนะคะ ไม่อยากเห็นนะ ก็ทำยังไงอะคะ สวัสดีค่ะคุณ วันวันนี้เราถึงถึงอยู่ที่เจอไม่ได้เข้ามาดูเลยค่ะคิดถึงย่าหนิงนะสู้เป็นกำลังใจให้ค่ะ
จ้า <laughs> จ้า
สาธุสาธุค่ะคุณศรีสาธุ
โอเคนะครับ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศ ใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อกี้คุยกับเรื่องคุยในเรื่องของการ ถอนทีมเนาะก็ เข้าใจได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ที่พี่เหน่งเมเดย์นะครับ มามอบ
ถ่ายรวมเลยดีไหม เออถ่ายรวมเลยเนาะ
มามอบ ช่อดอกไม้นะครับ เป็นตัวแทนของลุงป้านะครับ
ก็ค่ะ ไปถ่ายรวมเลยค่ะ จ้า จะไม่ได้เจอเพื่อนอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ่ายรูปรวมไหมมาอย่างนี้